สวัสดีครับเที่ยวน่านกับน้องสแตมป์วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับวันนี้น้องก็เดินทางจากบ้านสกาดลงมาที่อำเภอปัวสถานที่แรกที่เราจะไปเที่ยวคือโรงบ่มครัวคาเฟ่ครับ ที่นี่คืออาคารบ่มยาสูบที่ถูกทิ้งร้างมานานปัจจุบันถูกแปลงเป็นคาเฟ่และมีมุมให้ถ่ายรูปมากมาย น้องสแตมไม่พลาดที่จะถ่ายรูปครับ ออกจากคาเฟ่โรงบ่มครัวน้องแตมก็จะเดินทางไปที่อำเภอบ่อเกลือ ระหว่างทางแล้วก็ผ่านใน1715ไหนๆก็มาแล้วมาถ่ายรูปกันหน่อยครับ ก่อนถึงที่พักน้องสแตมก็มาแวะที่หลงเขาคาเฟ่ เติมพลังกายสักหน่อยก่อนเข้าที่พักครับ หลงเขาคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่ติดกับน้ำตกสามารถนำเก้าอี้ไปนั่งดื่มเครื่องดื่มริมน้ำได้เลยครับ บรรยากาศเหมือนมาตั้งแคมป์ริมน้ำตกเลยครับน้องแตมชอบน้ำตกมากเลยครับ รู้สึกสดชื่นเย็นสบายครับ ที่นี่ก็มีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยครับ ออกจากหลงเขาคาเฟ่แล้วก็เดินทางไปที่ห้องพักคืนนี้น้องตำจะพักที่ขุนเขาทารารีสอร์ทบ้านสปังครับ ขุนเขาทารารีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่ติดกับแม่น้ำว้า ไปดูห้องพักของเรากันครับ ชั้นล่างำได้สองคนครับ ที่นี่มีช้างสองด้วยครับ ไปดูข้างบนกันครับ ข้างบนก็นอนได้อีกสองคนครับ มีพัดลมให้ด้วยครับ หน้าห้องพักติดกับแม่น้ำเลยครับ เย็นนี้เราไปเล่นน้ำกันครับ น้องแตมขอออกกำลังกายสักหน่อย สนุกมากเลยครับ น้ำเย็นมากๆเลยครับ พี่สมาก็ลงมาเล่นน้ำกับตันด้วย หลวงพ่อจะเดินออกไปกลางแม่น้ำ น้ำที่นี่ไม่ลึกมากครับ น้ำก็ไม่ลึกมากแต่เด็กๆไม่ควรออกไปไกลครับ เพราะน้ำมันไหลแรงครับ ลงไปอาจจมน้ำได้ครับ ตื่นเช้ามาหมอกเต็มเลยครับ อากาศก็ไม่หนาวมากครับ ลมกำลังพัดเย็นสบายเลยครับ ได้ยินเสียงนกร้องเป็นธรรมชาติมากเลยครับ น้ำตาลรู้สึกสดชื่นมากเลยครับ วันนี้น้องแตมจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามเป็นแรงใจให้น้องแตมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ เที่ยวน่านกับน้องสแตมป์ Day 3